มองไม่เห็นอะไรเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนช่อค่ะ Phuthita in Sweden นะคะ วันนี้ก็มาแบบสดใสข้างในอะสดใสแต่ข้างนอกนี่คือแบบว่าครึ้มมากนะคะ วันนี้ก็ตื่นมาตอนหกโมงมาเหมือนมันมี sense บางอย่างนะที่เราจะต้องตื่นมา <laughs> จริงๆอะถ้าเป็นวันหยุดก็คือเก้าโมงสิบโมงเลย อันนี้ตื่นมาหกโมงตื่นมาทำไมก็ไม่รู้ แต่ว่าพอได้ตื่นมาปุ๊บจับโทรศัพท์นะคะ ทุกคนก็เห็นข้อความจากหัวหน้าเขาส่งมาบอกว่าวันนี้วันที่หกกุมภาพันธ์เฮ้ยทุกคนมันใกล้แล้ว มันใกล้จะถึงวันเอ่อวันเอ่อวันแห่งความรักแล้ว <laughs> ไม่ได้อะไรหรอกค่ะ ได้ดอกไม้แค่ดอกเดียวแล้วก็ช็อกโกแลตแค่กล่องเดียวแค่นั้นละค่ะ แต่ก็เนาะมันจะต้องมีแบบว่าอะไรที่ตื่นเต้นอ่ะมาเข้ามาสู่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็ได้รับข้อความจากหัวหน้าตอนเช้าตอนหกโมงเลย ตื่นมาส่งตื่นมาพร้อมแฟนไม่รู้ตื่นมาทำไมก็ตื่นมานั่นนะคะก็เลยมาจับโทรศัพท์ดูแฟนก็เลยบอกว่าไอ้ Phuthita วันนี้เธอ ledig ใช่ไหม ledig ที่ประเทศสวีเดนก็คือวันหยุดนะคะชอบบอกว่าใช่ เธอมาทำงานแทนคนนั้นคนนี้ได้ไหมชอบขอเรียกคุณป้านะคะ เธอมาทำงานแทนคุณป้าได้ไหมชอบบอกว่าทำไมคุณป้าเป็นอะไรหรอเขาก็บอกว่าเออคุณฉันไม่สามารถพูดได้เพราะมันเป็น private private life เอ่อเขาเรียกอะไรนะ private life เหมือนว่าปกตินะชอบจะเคยได้ยินแต่ว่าพื้นที่ส่วนบุคคลเหมือนว่าบ้านแล้วก็เขาเขียนว่า private พื้นที่ส่วนบุคคลนะคะ แต่ว่า private life นี่เพิ่งเคยได้ยินค่ะทุกคน แล้วทีนี้ก็มีความสงสัย <laughs> ว่า private life มันคืออะไร แล้วคำตอบที่ได้ก็คือ มันเป็นเขาเรียกอะไรนะคะ ใครก็แล้วแต่ถึงจะเป็นหัวหน้า ถึงจะเป็นหัวหน้าหรือว่าเป็นผู้จัดการก็แล้วแต่เขาไม่มีสิทธิ์เอาชีวิตหรือว่าเอ่อเรื่องส่วนตัวของคนคนนั้นมาพูดนะคะ เออ แต่ว่าด้วยความที่ช่อน่ะทำงานที่สแกนดิกมาถึงจะไม่นานแต่ช่อก็รู้ว่าคุณป้าเป็นอะไรนะคะ เพราะว่าอะไรทุกคนช่อทำงานแทนคุณป้าบ่อยมาก บ่อยจริงๆ จนช่อรู้ ช่อคิดว่าคุณป้าคงจะไม่ได้บอกใคร แต่ว่าความลับอะทุกคนคำว่าความลับมันไม่มีในโลกนะคะ มันก็จะมาเรื่อยๆ <laughs> ซึ่งมีอยู่ครั้งหนึ่งคุณป้าหลุดปากออกมา คุณป้าบอกว่าเออเมื่อคืนฉันดื่มหนักไปหน่อยฉันก็เลยเมาแล้วฉันตื่นไม่ไหวตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยเออ ซึ่งช่อก็รู้แล้วแหละว่าคุณป้าอาจจะเป็นอย่างนี้ แล้วพอมาวันนี้เขาหัวหน้าก็เลยบอกว่าเออมาทำงานแทนเขาได้ไหมช่อบอกว่า ตอนแรกก็ถามว่าเออเขาเป็นอะไรเขาก็บอกเออหัวหน้าก็บอกว่ามันฉันไม่สามารถพูดได้มันเป็นชีวิตส่วนตัวของเขาฉันไม่สามารถเอามาพูดได้แล้วเธอแล้วเธอสามารถมาทำงานได้ไหมทุกคนสภาพอากาศแบบนี้ ข้างข้างในนี่สดใสมากดูข้างในก่อนแต่งตัวเหมือน summer แล้ว แต่ข้างนอกคือ ขาวโพลนขาวไปทั่วมองไม่เห็นพื้นดินมองไม่เห็นผู้คนก็เลยปฏิเสธไปนะคะว่า no ค่ะ no บ่ไปค่ะบ่ไป เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วล่ะว่าทุกๆวันเอ่อเขาเรียกอะไรคะวัน helgen วันเสาร์วันอาทิตย์อะคุณป้าจะต้องเป็นแบบนี้ตลอด จริงๆ เราก็เลยแบบว่าปฏิเสธไปถามว่าเงินอยากได้ไหมเงินนะใครๆก็อยากได้ค่ะ แต่บางทีมันก็ทำให้คนที่แบบว่ามารับช่วงต่อนี้มันอารมณ์เสียเนาะ <laughs> คุณป้าแล้วหลังจากที่วางสายไปปุ๊บ ก็เลยมาถามมามาถามมามาค้นหานะคะว่าคำว่า private life คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็คล้ายๆกับพื้นที่ส่วนบุคคลอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่า ความเป็นส่วนตัวอะไรอย่างนี้นะคะ ถึงจะเป็นหัวหน้าเป็นผู้จัดการ เป็นเจ้าของโรงแรมก็แล้วแต่นะคะเขาที่ประเทศสวีเดนเขาจะไม่เอา เรื่องส่วนตัวของใครหรือว่าลูกน้องนะ่ะมาพูดได้นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกน้องไม่ อยากให้พูดนะคะ อย่างสมมตินะว่าถ้าเกิดว่าเขาไปผ่าตัด แล้วทีเนี้ยเขาไม่ได้บอกหัวหน้าว่าเออเขาไปผ่าตัด แต่เขาบอกแค่ว่าเขาขอลาแค่นั้น แต่หัวหน้าไม่มีสิทธิ์ไปถามว่าลาทำไมอะไรยังไงนะคะ แค่ขอว่ามีใบรับรองแพทย์มาแค่นั้น แต่ถ้าเป็นประเทศไทยเรานะคะ อันนี้เปรียบเทียบนะ แต่ถ้าเป็นประเทศไทยเรา เหมือนว่าโทรมาชอบไปทำงานแทนคนนั้นคนนี้หน่อยเราก็ถามว่าเออแล้วเขาเป็นอะไรอ่ะเขาก็จะบอกแล้วว่าเออมันปวดท้องเมนมันปวดท้องเอ่อ เอ่อทานอาหารผิดทานอาหารเอ่อเขาเรียกอะไรนะคะทานอาหารผิดสำแดงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกได้นะ แต่ที่นี่ไม่มีสิทธิ์บอกเลยค่ะ ถ้าคนที่เขาลาป่วยอ่ะเขาไม่อยากให้เราไม่อยากให้หัวหน้าพูดเขาก็จะใช้คำว่าเอ่อ private leave พูดถูกไหม <laughs> leave private หรือ private life เนี่ยค่ะเป็นชีวิตส่วนตัวของเขานะคะ อันนี้คือข้อดีข้อดีและข้อแตกต่างระหว่างประเทศไทยเราแล้วก็ประเทศสวีเดนนะคะ ในต่างประเทศความหมายของช่อในต่างในต่างประเทศและประเทศไทยของเรา อันนี้คือข้อเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่าเขาให้สิทธิส่วนบุคคลของคุณอะมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนไปแล้วนะคะ ใกล้แล้วทุกคนใกล้จะถึงวันแห่งความรักแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีแต่รอยยิ้มแล้วก็รอยยิ้มค่ะทุกคน ไปแล้วค่ะ